ถึงคิวหัวหอกจากทีมโซดา สองพันสอง ติ๊กชนะชัย
วงโซดาสองพันสองครับเป็นวงที่ถือว่าอยู่อันดับต้นๆของจังหวัดชลบุรีเลยก็ว่าได้เพราะว่าแบบนักร้องก็แบบหน้าตาดีทุกคนหน้าตาดีทุกคน รวมๆดูแล้วก็ เด็ดทุกคนเด็ดทุกคนครับ ปกติผมร้องเพลงแนวลูกทุ่งอีสานอยู่แล้วครับวันนี้ครับผมได้เพลงลูกทุ่งอีสานมาอีกก็ทำให้ผมมั่นใจเข้าไปใหญ่ครับผม
เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออาย เจ้าให้เขาหมดใจหมดกายอายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกันครองหักสองคนโลดตอนนี้โชคดีให้เป็นของเจ้า โชคร้ายอายสิรับเอา อายว่าสมน้องก็คือว่า บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกล หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่ เป็นจังใดนอความหักปานถือกับดักหัดหัวใจ ติดกับดักหักคนเดียว ออกบ่ได้ โอ้ย วัดแล้วก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกล หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่ รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพง
เอาละรูปหล่อคนนี้ร้องเพลงปั๊บหล่อทันทีเลยอ้าวคอมเมนต์เลยครับ
คือจะบอกให้รู้ว่าอีท่อนที่ว่าจะต้องเข้ามันมันไม่ไม่มีจังหวะใช่ไหมมัน no tempo มาเนี่ยมันมันต้องนับ หนูต้องนับห้องตั้งแต่หนูจบประโยคตรงนั้น
ออกบ่ได้ โอ้ย วัดแล้วก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังกะดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้ากะบ่หัวซา
เพราะว่าหนูทำมาตั้งแต่เริ่มต้นน่ะดีมากเลยอ่ะ
ไม่หรอกที่เขาเพี้ยนเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะเขารู้ไงว่าไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยไอ้ที่แบบเด้อโอ้ยแล้วก็เออไม่โอ้ยบวันใจนะไอ้ที่มันหายไปคำหนึ่งเขารู้เขาเขารู้ว่าเขาหายไง
มันต้องพีขึ้นไป จิตตก
มันก็เลยจิตตกไปนิดนึง
อาจจะมีส่วนจิตตก
นั่นแหละแค่ตรงนั้นเองนอกนั้นดีหมดเลย
แหม แม้จะมีข้อผิดพลาดแต่ก็ยังมีข้อดีให้กรรมการชมงานนี้เห็นทีสาวสวยเสียงหล่อพี่ใหญ่จากทีมหญิงหลั่นล้าคงประมาทไม่ได้แล้ว ตัวแทนคนสุดท้ายของทีมหญิงหลั่นล้าหญิงจี้กับเพลงของมั่นเป็นของขวัญ
เพลงของมั่นเป็นของขวัญเป็นเนื้อหาที่หญิงจี้ชอบเป็นพิเศษส่วนตัวอยู่แล้ว มันเกี่ยวกับความอกหักความผิดหวัง
กี้เห็นพี่เขาเนี่ยมานานแล้วค่ะเพราะว่าพี่เขาเนี่ยเป็นสายทางลูกทุ่งหมอลำลูกทุ่งอีสานเหมือนกันจุดเด่นของพี่หญิงจี้ก็คือความมั่นใจ
สมัยเป็นกระเทยน้อยๆเนาะคะก็แอบชอบผู้ชายคนหนึ่งแล้วเขาก็มาให้ความหวังเราเขาแต่งงานโดยที่เขาไม่บอกเรา แล้วเขามาบอกเราทีหลังตอนที่เราไปบ้านเขาเราเห็นเป็นโฟมรูปแต่งงานรูปหัวใจตรงมากๆกับเพลงนี้
สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงินสามปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้เพื่อเป็นของมันผู้สาวหอดวันสัญญา ลางานกลับมาบ้านเอา น้ำตาพังยาวหูข่าวว่าน้องแต่งงาน หัวใจ สถานอายมาบ่ทันใจเจ้า สัญญาเขา จบตอนน้องเข้าพาควัน อายกลืนน้ำตาเข้ามาเป็นแขกช่วยงาน สร้อยที่เตรียมมัน ห่อมาเป็นของขวัญแทนใจ หากบอกกล้าใส่เก็บไว้ให้ลูกเด้อลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อายเสียหักแล้วอย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนพายก่อนลาใจไปชั่วชีวิต สร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญช่วยงานแล้วอายสิหนี กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้อายบ่มีน้องยืนส่งทาง
โอ้โห
ยอมมันจริงๆคือ
อ้าวกรรมการคอมเมนต์เลยดีกว่าครับ
คือในการตีโจทย์ของเขาอ่ะเขาเขาคิดว่าเขาเป็นผู้หญิง เออบางบางช่วงก็คิดว่าเป็นผู้ชาย <laughs> ก็เลยเออสับสนเรื่องนี้แต่ว่าอารมณ์เพลงใช้ได้เลยดีเลย
เรื่องอารมณ์เพลงไม่ห่วงจี้อะนะ
ดีเลยเขาเขาเป็นคนที่แบบอารมณ์เพลงเขาแน่นมาก
ส่วนการแสดงหน้าเวทีนะพี่บอกจริงเลยนะว่าพี่ดูจี้ทุกกระเบียดนิ้วเลยนะ ดูดูอยู่ตลอดเวลาคือแบบมันมันไม่ว่าหนูจะเดินมูฟไปตรงนู้นตรงนี้คือแบบทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะละสายตาได้อันนี้พูดถึงการแสดงนะคือมันได้หมดเลยอะแม้กระทั่งโพสต์ตอนจบอะ
นะฮะ
ลีลา
ลีลาจริงๆต้องเปลี่ยนนามสกุลเลยอ่ะ
<laughs> คือสวยอะเออมันจบสวยอะครับขึ้นสวยจบสวย
แต่ก็ยังดีกว่ากว่ากว่ารอบที่แล้วรอบที่ผ่านมามันจะมีมากกว่านี้มีมากกว่านี้แล้วจี้จะเป็นคนที่ร้องรุกจังหวะเข้าใจคำว่ารุกจังหวะไหมคะจะร้องก่อน
เยอะกว่านี้ อืม
ก่อนจังหวะก็เหมือนล้วงเข้าอ่ะแบบนั้นอ่ะเออประจำแต่ว่าไม่ได้ผิดอะไรนะแล้วหนูก็กลับมาลงได้ความรู้สึก
แล้วจี้เออคำพี่ฝากเลยถ้าเกิดว่าพูดถึงลูกเอื้อนด้วยถ้าเวลาเอื้อนแล้วอ่ะ มันจะมันจะไม่มันมันจะไม่เรียบอย่างเงี้ยคือท้ายเสียงที่หนูเอื้อนอ่ะอย่างคำว่า อ่ะอ่ะสมมุติว่าอายมี มันไม่มีเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะมันจะอายมี อย่างเงี้ย
สร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญช่วยงานแล้วอ้ายสิหนี
แค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง
โอ้โห หญิงจี้รีดอารมณ์เพลงออกมากินใจกรรมการแบบนี้ไม่เสียทีที่เป็นพี่ใหญ่หัวหอกจากทีมหญิงหลั่นล้าจริงๆแต่ไม่รู้ว่างานนี้กรรมการจะเทคะแนนให้ใครช่วงหน้ามาลุ้นพร้อมกันครับ